สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่มานะครับ เป็นไปตามที่ spoil บอกเลยนะครับ นั่นก็คือ จี้อุปกรณ์เขียนแบบเทเลพอร์ตนั่นเองนะครับ หมวกไทเทเนียมเพิ่งจะมาไม่นานครับ อุปกรณ์เขียนแบบมาอีก เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ ที่ของดีๆมาติดๆกันเลยนะครับ จี้นี้เป็นจี้ที่ต้องมีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่า อันนี้เป็นเวอร์ชันซูเปอร์นะครับ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลัง โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทสองครั้งนะครับ และเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษทันทีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เปอร์เซ็นต์มันโดน nerf ไปอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ารับได้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเริ่มรับไม่ได้แล้วนะครับ จี้นี้เป็นจี้ที่หลายๆตัวต้องมีนะครับ เช่นลูลูเบลหรือว่าน้องบิสกิตนะครับ ที่จะเข้ามาในอัปเดตใหญ่ครั้งหน้านะครับ อันนี้เป็นการเดาของผมเองนะครับ แต่น่าจะมาไม่น่าพลาดนะครับ เรามาดูนี่กันดีกว่า เราจะแลกเวอร์ชันซูเปอร์เนี่ย เราก็ต้องเติมเงินซื้ออันนี้นะครับ หรือว่าจะสุ่มก็ได้ แต่โอกาสสุ่มเจอเนี่ยยากมากนะครับ แปลนเทเลพอร์ตใช้ S ห้า ชิ้นนะครับ S หนึ่ง ชิ้นเนี่ยใช้ A บวกสองชิ้น แล้วก็ A ธรรมดาสามชิ้นนะครับ A ธรรมดาห้าชิ้นและ A บวกได้ด้วยนะครับ แต่ว่าแลกได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งเดียวนะ A บวกเนี่ยสามอันแลกตั๋วสุ่มจี้สุดฮิตได้นะครับ ก็มีปืนฟองที่หลายๆคนอยากได้นะครับ หมวกกำแพงเหล็กก็ไม่ได้ดีมากมายแล้วนะครับ ผมอยากได้สูตรจังเลยครับ ผมยังไม่มีไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเปิดของดองกันดีกว่านะครับ ขอแค่วัตถุดิบเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะ A บวกนะครับ เปิดต่อครับ ขอ A บวกได้ไหม มาแล้วครับ A บวก โอ้โห หลอกลวงเราชัดๆ ขอวัตถุดิบอ่ะ ขอ A บวกครับ A บวกมันใช้เยอะ แต่ A ก็ใช้เยอะนะ ใช้เยอะทั้งคู่แหละนะครับได้ A มานะครับ ของดองผมไม่ค่อยมีแฮะ ขอ A บวกสักชิ้นได้ไหมครับ เงียบเลย ขอ A บวกหน่อย ไม่ได้เลยครับ ของดองผมหมดแล้วได้ A มาแค่อันเดียวนะครับ อันนี้เป็น จี เอส นะครับ หนึ่งถึงสาม ชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเหมือนจะลดลงปะ ก่อนหน้านี้รู้สึกจะขาย สองเก้าเก้า นะครับ อีเวนต์หมวกถ้าจะไม่ผิด ก็ราคานี้มันยังพอแตะต้องได้นะนะครับ แต่ไว้ก่อนแล้วกัน ดูก่อนนะครับว่ามันยากมากไหมอีเวนต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ผมมีเพชรอยู่ สี่หนึ่งหกหกสอง นะครับ ผมขอปิดสัก ห้าพัน ได้ไหม อีเวนต์นี้มันไม่ค่อยจะง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อย่าปิดน้อยๆนะครับ มาแล้ว S ไม่ใช่นะครับ ขอ A บวกครับ คะแนนลัคกี้เต็มแล้ว ขอปิดน้อยๆบ้างได้ไหมครับ A มา A บวกก็ได้ครับ มาหน่อย เออ A มาแล้วครับ ได้ A อีกแล้ว ขอแสงครับ มา A บวก เรายังไม่ได้ A บวกสักชิ้นเลยนะครับ A บวกจ๋ามาแล้ว นี่ไง A บวกมาแล้วครับ เราขอแสงครับ A บวก โอเค A บวกมันง่ายไปปะ สรุป A หรือ A บวกยากเนี่ย แต่ผมว่า A บวก A บวกเยอะๆครับ เปิดต่อครับ A บวกได้ไหมจ๊ะ สวยงามมาก ขอ A รัวๆก็ดีนะ สวยงามครับ A บวกครับ ไม่มา A ธรรมดา A บวก มาหน่อย มันใช้เยอะทั้งคู่เลย โอเคครับ ได้ A ธรรมดามา คะแนนลัคกี้ก็ขอวัตถุดิบครับ มาหน่อยสิ สักชิ้นหนึ่งนะฮะ ไม่มาเลยครับ เปิดต่อมา A บวก ไม่มา A ธรรมดาไม่มา มาหน่อยครับ ขาดอีกกี่ชิ้นไม่รู้นะ ไม่ได้นับเลยครับ เปิดอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยนับครับ โอเคได้ A ธรรมดามาแล้วครับ A บวกหน่อยครับ A บวกเงียบไปแล้ว ผมว่า A บวกนี่แหละหายาก เพราะว่ามันเงียบไปแล้วครับ เห็นปะ A บวกจ๋ามาหน่อยได้ไหม ขอแสงเยอะๆ เออ โอ้โห ไม่ใช่ A เริ่มมารัวๆครับ A บวกหายไป ขอ A บวกหน่อยครับ จากคะแนนลัคกี้เนี่ยสักชิ้นหนึ่ง ไม่มาเลยครับคะแนนลัคกี้เรา เราได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ย A บวกสี่ชิ้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เราแลกเลยครับอันนี้ A ธรรมดาเราหาใหม่ได้ครับ ตอนนี้ผมต้องการ A บวกอีกห้าชิ้นนะครับในการปิดอีเวนต์นะครับ A บวก A บวกหน่อยครับ A ธรรมดาเริ่มเยอะแล้ว ขอ A บวกบ้าง แสงหายเลยครับ เริ่มกินตูตูนะครับ กดอีกสักเจ็ดทีนะครับ ถ้าไม่มาต้องใช้สูตรอื่นครับ เพราะ A บวกหายนานมากแล้ว A บวกมาแล้ว มันกลับมาแล้วครับ เราแลกก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขาด S อีกแค่สองอันนะครับ ผมว่าหลายๆคนต้องสงสัยแน่นอนครับว่าอันนี้เติมคุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ ผมขอสองชิ้นได้ไหมครับ ได้สองชิ้นปิดอีเวนต์เลยครับ ขอร้องล่ะอุตส่าห์เติมแล้วนะ อวยผมบ้างครับ ขอสองชิ้น สองชิ้นจบเลยครับ สามชิ้นก็ได้มะ มากกว่าหนึ่งครับ ขอแค่นั้นแหละ โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ ขาดอีกชิ้นเดียวเอง มาเปิดต่อครับ เราต้องการ A บวกอีกแค่สองชิ้นนะครับ มา อวยหน่อยครับ เติมแล้วนะ อวยหน่อยครับ A บวก ยังไม่มาครับ A บวกได้ไหม คะแนนลัคกี้ครับ ขอ A บวกหน่อย ได้แต่ A อ่ะ ขอ A บวกบ้างครับ ตอนนี้ A มาทะลุแล้ว เออ มีรวมไหมครับ อีเวนต์นี้ มีรวมไหม ไม่มีนะครับ ตอนนี้เราต้องการแสงนะครับ เออ อีกชิ้นเดียวครับ อีกชิ้นเดียวยังไม่มา คะแนนลัคกี้หน่อยครับ ช่องจี้ก็เต็มบ่อยเหลือเกิน A บวกอีกชิ้นเดียวครับ จบจบไป A บวก ขอแสงครับ A บวก โอ้โห ยังไม่มา ขอ A บวก โอ้โห ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วครับ นี่ไง เรียบร้อย ปิดอีเวนต์แล้ว ได้แล้วครับ ที่เหลือก็แค่ ไปซื้ออันนี้ เสียเงินอีกแล้วอ่ะ เพื่อการอัปเกรดนะครับ มันจำเป็นนะครับ อันนี้ก็ลุ้นได้กี่ครั้งเนี่ย สองครั้งเองนะครับ มันจะมีใครแลกถึงเจ็ดครั้งเลยเหรอ เขาจะแลกทำไมเยอะแยะ เออ ผมงงนะ ก็ สิ่งที่ผมอยากได้นะครับ สูตรเจ้าของที่ดินครับ อยากได้สิ่งที่ไม่มีนะครับ อ้าว ช่องเต็ม อ้าว ช่องเต็ม ได้อะไรก็ไม่รู้ เรามาแลกกันเลย เรียบร้อยนะครับ ได้เวอร์ชันซูเปอร์แล้ว เรามาลุ้นตั๋วสุ่มจี้กันนะครับ ผมขอสูตรเจ้าของที่ดินนะครับ
Oh my
เออ เหมือนรู้ใจอ่ะ โดนก่อสร้าง วี สอง เอามาทำไม อันนี้ก็เป็นออฟที่ได้จากการปิดจี้ใหม่นะครับ นี่นะ มารวมออฟกันครับ ออฟนี้เนี่ยมี double นะครับ ออกก่อส่วนที่เหลือเนี่ยรู้สึกว่าจะเกลือนะครับ ทำไมแถมของดีๆไม่ได้เหรอ มา ขอออกก่อครับ โอ้โห ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ เรามารวมออฟกันมา ผมต้องการออฟป้องกันครับ ป้องกันห้าสิบอวยหน่อย ป้องกันห้าสิบ โอ้โห เห็นห้าสิบหนึ่งก็ป้องกัน โอเคครับ อันนี้มีป้องกันนะครับ ขอได้ไหม ป้องกันห้าสิบครับ ขอได้ไหม ป้องกันห้าสิบ โอ้โห อะไรเนี่ย เลขมาหลอกเราอะ เห็นเป็นห้าสิบให้เราดีใจเล่นๆนะครับ โอเคครับ ลูกนี้มีป้องกัน ขอป้องกันได้ไหม ป้องกันห้าสิบครับ ไปเที่ยวรอบโลกไม่อยากไป อันนี้เป็นลูกสุดท้ายแล้วครับที่มีป้องกัน ผมขอได้ไหมครับ ขอร้องล่ะ ขอเถอะครับ ป้องกัน โอ้ อันนี้มีป้องกันสี่สิบนะครับ เอาสี่สิบก็ได้ มา ได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะครับ เซ็งมาก รวมแสงไม่ค่อยได้ดีเลยครับ เบอร์สามสิบมาก็ได้มาตัดนางฟ้าเจ็ดห้าก็ได้ครับ เอาที่มันดีๆอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ เออ ตัดนางฟ้าเจ็ดห้ามาแล้วครับ ดีอยู่ครับ เพราะว่าตัดนางฟ้าผมเนี่ย มันอยู่ในหมวดป้องกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้หมวดไทเทเนียมนะครับ ถือว่าดีครับ อีเวนต์นี้นะครับ ผมหมดเพชรไปทั้งหมด สามพันสามร้อย เพชรนะครับ มันมีเศษ สิบเจ็ด เพชรมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมใช้เงินจริงไปเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวก แปดสิบเก้า บาทครับ ก็ถือว่าเติมเงินไปเพื่อที่จะได้ประหยัดเพชรมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับจี้นี้นะครับ ถามว่าต้องทำไหมต้องทำครับ เพราะว่าได้ใช้แน่นอน ณ ตอนนี้และในอนาคตนะครับ หลายๆตัวใช้จี้นี้แน่นอนนะครับ ก็เอาไว้รอดูผมรีวิวจี้นี้ได้เลยนะครับ ผมจะรีวิวในไลฟ์สดของผมในวันนี้ที่ผมอัพคลิปนะครับ ตอนเย็นๆ ส่วนคลิปรีวิวจริงๆเนี่ยจะมาวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้ปุ่มแดงๆนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน